ครับผม สวัสดียามแลงเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มาเข้าหมายเก่าครับ หมายที่เคยได้ปลา2 กิโล ก็ กราบสวัสดี ทุกทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้ก็คือเก่าพบกับ มานาลี ชาแนลครับ มื้อนี้ก็มาซิดปลาค่อครับ เบิ่งอัน ปลาค่อยามแลงตอนนี้ก็ประมาณจัก4 โมงกว่า5 โมงแล้วครับ มันในเงียที่ใส่ก็คือว่าเงีย นี่ครับใบพัด เฮ็ดเองครับ อันนี้ ไอ้สีเหลืองๆนี่ก็จะเป็นไอ้หัวจุกลมรถครับเจาะหู ข้างในก็จะมีเหล็ก แล้วก็ใบพัด เบอร์3ครับ แต่เดี๋ยวมารอชมผลงานด้วยครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่ นะครับหมายนี่ละหมายเก่าแต่ว่าปลานี่บ่รู้คือกันครับว่าสิหมานบ่หมาน เดี๋ยวรอรับชมกันเด้อครับเด้อ นะครับ เขามาหมายแล้วย่างเขาใกล้เนี่ยเพราะว่าน้ำมันตื้นแล้วครับ น้ำมันตื้นย่านตะขอเบ็ดมันเกาะยามนั้นจึงสิวัดขึ้นง่ายครับ นี่ครับหมายเก่าๆ เดี๋ยวมารอรับชมกันนะครับเด้ อย่างไปจักบึด ค่อยๆย่องเข้าไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับ หมายแรกรอดูครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ใบพัดก็หมุนดีครับแต่ ย่านแต่ติดสวาทั้งใต้ครับ มันเป็นขยะ ย่านเกาะหน้าเกาะหลังโอ้แม่นปลากัดมันอย่างเนาะ โอ้ฟองปอดเด้อครับมีฟองปอดมีปลาหน่อยกัดบ่ครับนี่เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อครับเด้อ อาจสิมีโตครับ นะครับ คือจังปลากระตุกนี่ แต่ลองดูครับ บ่กัดครับ ปลาไปทางใดเนาะ ตึ๊บ โอ้ยติดแล้วครับ ติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้วครับ ติดแล้วครับโอ้ย มาแล้วมาแล้วบอกกันแล้วโอ้ โอ้ปลาตัวใหญ่ครับคนนะครับ เห็นไหมครับ โอ้หลุดหลุด เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาพี่ลูก โอ้ครับบางตัวปลาปะนี่ โอ้สุดยอดครับมาแล้วครับตัวนี้ กิโลขึ้นครับตัวนี้ โอ้ยเอาเอาเอา เข้าไป โอ้ยไปอาลานเลยครับ โอ้ย เลียนน้ำคุบปลาก็บ่ทันครับ กอมาอยู่ดีดึงขึ้นมาครับโอ้เสียดาย <laughs> มุนลุยปุยครับเบิ่งสภาพบัดนี้ โอ้โถ มาอยากเบียดกันครับแท้ที่น้ำล่างมาเนาะครับ